สุดสงสารลูกชายวิรดาร้องเรียกแม่ให้กลับมาไวๆ
สนับสนุนโดย แป้งพับออนอนง Perfect Powder แป้งนางงามผสมรองพื้น ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพับออนอนง Perfect Powder mayahotnewsupdate
ยังคงรอปาฏิหาริย์นะคะสำหรับนางเอกลิเกดังอย่างวิรดา วงศ์เทวัญนะคะ สาเหตุจากป่วยไข้เลือดออกชนิดรุนแรง ยังไม่รู้สึกตัวมาเกือบ 2 เดือนค่ะ ล่าสุดนะคะ คุณกุ้งสุธิราชพี่ชายพร้อมด้วยคุณแม่ทวีปนะคะ และน้องวาคิณลูกชายของวิรดานะคะ พร้อมด้วยกลุ่มแฟนคลับกว่า 50 คน รวมตัวกันทำบุญที่วัดหลวงพ่อโบสถ์น้อย โดยคุณกุ้งสุธิราชเผยนะคะว่าทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิรดาวงศ์เทวัญที่นอนพักรักษาตัวในห้อง ICU มา 1 เดือน 12 วัน หลังล้มป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรง อาการยังวิกฤตไม่ได้สติ และมีอาการสมองบวมจากการติดเชื้อไข้เลือดออกค่ะ ทั้งนี้นะคะ เผยคลิปบีบหัวใจจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะ ได้โพสต์คลิปโมเมนต์สุดสะเทือนใจขณะที่คุณกุ้งพร้อมครอบครัวและเหล่าแฟนคลับนะคะกำลังร่วมใจทำบุญปล่อยปลาที่ท่าน้ำค่ะ ซึ่งน้องวาคิณลูกชายวิรดานะคะ ได้ร้องตะโกนเรียกแม่ด้วยคำว่าแม่วิกลับมาไวๆ วาคิณรออยู่ เป็นที่สะเทือนใจแฟนๆจำนวนมากค่ะ